กลับมากันที่ในเรื่องของเทศกาลงานลอยกระทงกันนิดนึงค่ะ ก็แน่นอนแล้วค่ะว่าช่วงงานลอยกระทงเนี่ยมันจะมีเรื่องของการจุดพลุจุดประทัดแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ค่ะทางจังหวัดนครราชสีมาก็เลยเข้มในเรื่องนี้ค่ะ ลงพื้นที่ไปลุยตรวจร้านจำหน่ายพลุจำหน่ายประทัดภายในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมา ก็พบว่าตอนนี้พลุที่นำมาขายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพลุประเภทสีสันนะคะไม่ค่อยมีพลุที่ก่อให้เกิดความรุนแรงแต่อย่างใดค่ะ โดยวันนี้ค่ะฝ่ายปกครองจังหวัดนครราชสีมาได้ออกไปตรวจตามร้านจำหน่ายพลุที่อยู่ภายในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ เพื่อที่จะไปดูการจำหน่ายพลุประทัดดอกไม้ไฟในช่วงเทศกาลลอยกระทง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการจุดพลุจุดประทัดได้ซึ่งเมื่อไปตรวจสอบก็พบว่าแต่ละร้านค่ะก็มีการนำพลุประทัดดอกไม้ไฟมาวางเรียงขายอยู่ที่หน้าร้านนะคะ เพื่อที่จะรอลูกค้าเนี่ยมาเลือกซื้อกัน ซึ่งก็ได้ไปลงพื้นที่ในเขตเทศบาลหัวทะเล ตำบลหัวทะเล อำเภอเมืองนครราชสีมาด้วย ซึ่งที่เทศบาลหัวทะเลก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จัดกิจกรรมลอยกระทงก็ไปตรวจเพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันทั้งในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดจากการจุดพลุจุดประทัด แล้วก็ตรวจเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ค่ะ โดยทางด้านป้องกันจังหวัดนครราชสีมานะคะ นายชาตรีเขียวอ่อนค่ะ ท่านก็เปิดเผยว่าการลงพื้นที่ดังกล่าวก็เพื่อตรวจดูร้านค้าที่จำหน่ายพลุ ซึ่งห้ามไม่ให้จำหน่ายพลุที่มีดินปืน น้ำหนักเกิน ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ต้องมีที่เก็บเป็นสัดเป็นส่วนอากาศถ่ายเทได้สะดวก ห้ามวางทับซ้อนกันหรือว่าวางปนกับสินค้าอื่นนะคะ ตรวจดูถังดับเพลิงควรที่จะต้องมีจำนวนที่เหมาะสมกับร้านและก็ที่สำคัญเลยค่ะ คือห้ามขายพลุหรือว่าประทัดให้กับร้านค้ารายย่อยหรือว่าร้านค้าที่ไม่ได้มีใบอนุญาตจำหน่ายพลุโดยเด็ดขาดเลยนะคะ และขายในช่วงเวลาและสถานที่ที่กำหนดเท่านั้น ก็คือช่วงตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ซึ่งถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งก็มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ส่วนการลงพื้นที่ตรวจสถานที่จัดงานลอยกระทงก็พบว่ามีการเตรียมความพร้อมจุดคัดกรองนะคะ ผู้ที่จะเข้ามาภายในงานให้เป็นไปตามมาตรฐานนะคะ มาตรการต่างๆที่ทางจังหวัดได้กำหนดเอาไว้ค่ะ
ซึ่งเมื่อไปตรวจสอบตามร้านจำหน่ายพลุต่างๆนะคะ ก็พบว่าส่วนใหญ่ที่นำมาขายเนี่ยก็จะเป็นพลุมีประทัดขนาดเล็กมีดอกไม้ไฟ แต่ละร้านเนี่ยมีใบอนุญาตการขายเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพลุเป็นประทัดที่ให้สีสันมากกว่า ไม่ค่อยมีประทัดที่เน้นความรุนแรงค่ะ ก็ถือว่าเป็นวัตถุที่ไม่เป็นอันตรายมากนะคะ
อืม
แล้วก็ทุกร้านที่ไปตรวจก็พบว่าภายในร้านอากาศถ่ายเทสะดวกไม่ร้อน แต่ละร้านก็มีการเตรียมถังดับเพลิงเอาไว้เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจในวันนี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง พอพูดถึงเรื่องพลุแล้ววันนี้ก็อยากจะฝากไปถึงทุกๆบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่เลี้ยงสัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็แล้วแต่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ำคืนนี้ขอให้ท่านดูแลสัตว์เลี้ยงให้อยู่ภายในพื้นที่ ปิดประตูบ้าน ปิดประตูรั้วให้เรียบร้อย เพราะว่าพอจุดพลุทีไรเนี่ยเขาจะตกใจแล้วก็มักจะวิ่งเตลิดเปิดเปิงหายไป
อืม ใช่ค่ะ
หลังจากคืนนี้พอเช้ารุ่งขึ้นเนี่ยก็มักจะมีคนมาโพสต์ตามหาสัตว์เลี้ยงอยู่บ่อยๆนะคะ
อืม
คืนนี้ขอให้ท่านดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะกลัวเสียงพลุเสียงประทัดอยู่ทุกๆครั้ง มักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเลย เป็นห่วงทุกๆบ้านเลยค่ะ
ค่ะ